กราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี นะครับมวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่าน ครับสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ศึกเพชรยินดีนะครับตรงกับวันพฤหัสนะครับสวัสดีที่สี่พฤษภานะครับ หกหก สำหรับวันนี้นะครับก็ มวยนี่จัดไว้น่าดูน่าชมนะหลายคู่เลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับที่สนใจ เข้าร่วมกลุ่ม นะครับนะ มวยเด็ด วี ไอ พี แล้วก็ กลุ่มฟังราคากลุ่มข่าวสารวงการมวยนะครับสมาชิกท่านใดสนใจก็สามารถ ที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ช่องทาง ไอ ดี นะครับ นะช่องทาง ไอ ดี Line นะครับนะ เอ็น โอ เอ็น นะมีแอดนำหน้านะครับ เอ็น โอ เอ็น เอ็ม พี ห้าห้า นะครับนะมีแอดนำหน้าด้วยอย่าลืมแอดใส่แอดนำหน้า นะครับนะ เอ็น โอ เอ็น เอ็ม พี ห้าห้า ก็มีครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารฟังราคาเข้ากลุ่มฟังราคากลุ่ม วี ไอ พี นะครับและอีกช่องทางหนึ่งอย่าลืมเลยที่พลาดไม่ได้ตัวช่วยมวยตู้ภาคสดๆในเวทีจากผมนะครับผมภาคตั้งแต่วันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับผมภาคสี่วันแต่วันจันทร์อังคารพุธนี่ก็จะมีมวย น่าชอบน่าเชียร์นะครับมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับผมก็คัดสรรให้แล้ว นะครับมวยมันพลิกก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอ่ะโอเคก่อนเราจะไปวิเคราะห์กันก็มาดูน้ำหนักกันก่อนสองตัวชอบที่ผมคัดเลือกไว้นะครับคู่ที่สองกับคู่ที่สี่ นะครับฝ่ายแดงปลายฟ้าสอแสงชัยพิกัดหนึ่งร้อยแปดมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าขาดจุดหนึ่ง น้ำเงินนี่ศักดิ์นรินทร์รถสวยจ่าเจตสายผิว หนึ่งร้อยแปดปอนด์มาหนึ่งร้อยเก้า นะครับลดไปหนึ่งปอนด์นี่คือคู่ที่ผมชอบอีกคู่หนึ่งเป็นคู่สี่เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับต่อยหนึ่งร้อยสิบสาม นะครับนะพบอ่ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ลดน้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์ส่วนคู่ชกสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ นะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ลดน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า นี่คือน้ำหนักนะครับนะ นี่คือน้ำหนัก อ่าแล้วก็มาดูกันนะครับว่าทรงฟอร์มเป็นไงเลทเปิด ปลายฟ้าสิบเก้าเพชรส่องแสงห้าสี่อันนี้เลทช่วงแรกๆนะครับ มาดูกัน เจ้าฝ่ายแดงปลายฟ้านะครับคู่สองนะครับนะ มวยร้อยเอ็ดนะครับซ้อมอยู่มหัด อ่ามหาดหลวงมวยไทยเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคล่องหลักเหลี่ยมดี ล่าสุดแพ้น็อกยกสี่ลาวสตาร์เกียรติธงยศมาที่ราชดำเนินสิบหกมีนา ส่วนคู่ชกนะครับ ไอ้เจ้าศักดิ์นรินทร์นะครับรถจ่วยสวยจ่าเจตนะครับมาแทนเลมโบ้จิ๋วนะครับนะจังหวัดอุบลนะครับเป็นมวยอุบลเป็นมวยขวาเปิดเกมเข่าในเหนียวคู่นี้ก็ทางมวยต้องเล่นแดงไปก่อนนะลุ้นเชียร์แดงไปแล้วก็ได้เปรียบก็ขยับขยาย เพราะว่าน้ำเงินเนี่ยจะเบียดเกมชนะได้นี่ก็เกมยืดเกมยาวนะครับจะชนะได้นะครับสมาชิกครับชอบไปที่ปลายฟ้าสอแสงชัย มาถึงอีกคู่หนึ่งคู่สี่คู่เอกเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์มวยสารคามซ้อมเพชรเจริญวิทย์จังหวะฝีมือนอกในในดีวงในมีขวางแทงเคยชนะมานะครับส่วนคู่ชกนี่สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับ ก็เป็นมวยชุมพรซ้อมสอบุญมีฤทธิ์นะซ้อมอยู่กับพี่ดอนสุราชใช้สีเสื้อพี่เดชนะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงนะครับนะชิงจังหวะกันนะคู่นี้สนุกแน่นอนเคยเจอกันมานี่แดงเคยชนะมานะเจ้าเพชรส่องแสงเคยชนะมาคู่นี้ชิงจังหวะกันแต่เพชรส่องแสงเนี่ยเคยชนะมาที่รังสิตวันนี้ย้ายมาต่อยราชดำเนินนะครับนะบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปแต่ถามว่าผมชอบใครผมยังชอบเพชรส่องแสงนะมองว่าเคยชนะมานะครับออกทีต่อทีดีกว่าก็เดี๋ยวดูเล่นอีกทีหนึ่งนะครับนะฝากไว้สองตัวเพชรส่องแสงกับอ่าเจ้าปลายฟ้านะครับนะสองตัวชอบสองตัวใช่สองตัวน่าลุ้นน่าเชียร์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเย็นๆเจอกันนะครับวันนี้มวยมาเร็วนะมวยมาห้าโมงนะครับมวยมาห้าโมงขยับเวลานะครับเจอกันในเสียงในสายสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ใครยังไม่มีตัวช่วยอย่าลืมนะครับนะโทรมาสมัครได้ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง หรือใครต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็แอดไลน์ไปที่ ไอ ดี Line มีแอดนำหน้า เอ็น โอ เอ็น เอ็ม พี ห้าห้า สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ